สวัสดีครับนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนอยู่กับครูฟิลเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครูฟิลมีกิจกรรมให้นักเรียนทุกคนนะครับ ได้มาเป็นนักสืบกันนะครับ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจกันแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามรับชมไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปในตอนนี้นั่นก็คือใช้ความรู้เกี่ยวกับการเชื่อมประพจน์ในการแก้ปัญหา นักเรียนครับ นักเรียนพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจไปพร้อมกับครูฟิลหรือยังครับ มาดูภารกิจของเราดีกว่านะครับ เริ่มจากวันนี้เนี่ยนักเรียนได้รับหน้าที่สอบสวนผู้ต้องสงสัยสามคนในคดีฆาตกรรมครับ ซึ่งแต่ละคนจะมีคำให้การดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มที่นายก นายกได้กล่าวว่า นายขอเป็นฆาตกร และนายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ นายขอกล่าวว่า ถ้านายกเป็นฆาตกร แล้วนายคอจะเป็นฆาตกรด้วย และนายคอกล่าวว่า ผมบริสุทธิ์ แต่ที่เหลืออย่างน้อยหนึ่งคนเป็นฆาตกร ถ้าเกิดครูฟิลได้เบาะแสมาว่า มีเพียงหนึ่งคนที่พูดจริง นั่นคือผู้ที่เป็นผู้บริสุทธิ์ และฆาตกรจะพูดเท็จ นักเรียนครับ นักเรียนสามารถบอกครูฟิลได้หรือเปล่าครับว่า ใครคือฆาตกร นักเรียนพร้อมที่จะช่วยครูฟิลสืบคดีกันหรือยังครับ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เรามาช่วยกันสืบคดีนี้กันดีกว่าครับ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรามีคำให้การของผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนดังต่อไปนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดครูฟิลให้ประพจน์ P แทนประพจน์ นายกเป็นผู้บริสุทธิ์ Q แทนประพจน์ นายขเป็นผู้บริสุทธิ์ และ R แทนประพจน์ นายคเป็นผู้บริสุทธิ์ ให้นักเรียนช่วยกันเขียนคำให้การของทั้งสามคน โดยใช้ประพจน์ P Q และ R หน่อยนะครับ ตอนนี้ครูฟิลอยากให้นักเรียนลองหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราว แล้วก็เขียนคำตอบของตนเองนะครับ หลังจากนั้นครูฟิลจะเฉลยนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มจาก เรามาพิจารณาคำให้การของนายกกันดีกว่านะครับ นายกได้กล่าวว่านายขอเป็นฆาตกรและ นายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ นายขอเป็นฆาตกรเนี่ย จากประพจน์ Q ของเราแทนข้อความนายขอเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ ถ้านายขอเป็นฆาตกร นายขอก็จะไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นนายขอเป็นฆาตกรจะแทนด้วย ประพจน์อะไรครับ นิเสธ Q นายคอเป็นผู้บริสุทธิ์เราแทนด้วยประพจน์ R ใช่ไหมครับ แล้วนำประพจน์ทั้งสองมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรครับ และ ดังนั้นคำให้การของนายกก็คือ นิเสธ Q และ R เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ในลำดับถัดไปเราจะมาพิจารณาคำให้การของนายขอกันนะครับ นั่นก็คือนายขอได้กล่าวว่า ถ้านายกเป็นฆาตกร แล้ว นายคอจะเป็นฆาตกรด้วย อ่า นายกเป็นฆาตกรเนี่ย เรามีแต่ P แทนประพจน์อะไรครับ นายกเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ แต่นายขอบอกว่านายกเป็นฆาตกร นั่นก็คือนายกไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราจะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ นิเสธ P ส่วนนายคอเป็นฆาตกรด้วยใช่ไหมครับ R เนี่ยจะแทนข้อความนายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ในที่นี้นายคอเป็นฆาตกร เราจึงแทนด้วยอะไรครับ นิเสธ R ถูกต้องไหมครับ และนักเรียนเห็นตัวเชื่อมถ้าแล้วไหมครับ ดังนั้นเราก็จะนำประพจน์ทั้งสองมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว คำให้การของนายขอจึงเขียนด้วยอะไรครับ ประพจน์ ถ้านิเสธ P แล้วนิเสธ R ต่อไป เราลองมาพิจารณาคำให้การของนายคอกันนะครับ เริ่มจากนายคอได้กล่าวว่าผมบริสุทธิ์ นั่นก็หมายถึงนายคอบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ แทนด้วยประพจน์ R แต่แต่แทนด้วยตัวเชื่อมอะไรครับ และถูกต้องไหมครับ คนที่เหลืออย่างน้อยหนึ่งคนเป็นฆาตกร แสดงว่านายกอาจจะเป็นฆาตกร หรือไม่ก็นายขออาจจะเป็นฆาตกร หรือเขาทั้งสองคนอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ใช่ไหมครับ นายกเป็นฆาตกรก็แทนด้วยนิเสธ P ถูกต้องไหมครับ นายขอเป็นฆาตกรก็แทนด้วยนิเสธ Q เรานำประพจน์ทั้งสองมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรครับนักเรียน ตัวเชื่อมหรือนั่นเองถูกต้องไหมครับ นั่นก็หมายความว่านายกหรือนายขออาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ หรือเขาทั้งสองคนอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นจากคำให้การของนายคอเนี่ย เราก็สามารถแทนด้วยประพจน์อะไรครับ R และนิเสธ P หรือนิเสธ Q นั่นเอง ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียนง่ายนิดเดียวนะครับ มาดูขั้นตอนที่สองของเรานะครับ ครูฟิลเนี่ยจะสมมติให้นายกเป็นคนเดียวที่พูดจริงนะครับ ครูฟิลอยากให้นักเรียนทำตามสามข้อต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง หาค่าความจริงของประพจน์ P Q และ R หลังจากที่เราเชื่อว่านายกเป็นคนเดียวที่พูดจริงนะครับ และข้อที่สอง หาค่าความจริงของคำให้การของทั้งนายก นายขและนายคนะครับ และในข้อที่สาม ค่าความจริงที่ได้จากในข้อที่สองเนี่ยสอดคล้องกับที่สมมุติว่านายกเป็นคนเดียวที่พูดจริงหรือเปล่านะครับ ครูฟิลอยากให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้แล้วก็หลังจากนั้นค่อยดูเฉลยที่ครูฟิลเตรียมไว้ให้นะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มจากเราเนี่ยสมมุติให้นายกเป็นคนเดียวที่พูดจริงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจากประพจน์ P ที่แทนข้อความนายกเป็นผู้บริสุทธิ์ เนื่องจากผู้บริสุทธิ์จะพูดความจริงใช่ไหมครับ ประพจน์ P จึงมีค่าความจริงเป็นจริง ถูกต้องไหมครับ แล้วก็ประพจน์ Q ที่แทนข้อความนายขอเป็นผู้บริสุทธิ์ เนื่องจากเราให้นายกเป็นผู้บริสุทธิ์ไปแล้วใช่ไหมครับ นายขอจึงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นประพจน์ Q จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จ ในลำดับถัดไปครับ R แทนข้อความนายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทีนี้เราให้นายกเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ นายคอจึงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น R จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ จากคำให้การของนายกนะครับ เราก็เขียนแทนด้วยประพจน์อะไรครับ นิเสธ Q และ R ถูกต้องไหมครับ และคำให้การของนายขอเนี่ย ก็จะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ ถ้านิเสธ P แล้วนิเสธ R ส่วนคำให้การของนายคอครับ เราก็จะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ R และนิเสธ P หรือนิเสธ Q ถูกต้องไหมครับนักเรียน ต่อไปเราจะมาหาค่าความจริงของคำให้การของแต่ละคนนะครับ เริ่มจาก Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหมครับ นิเสธ Q ก็จึงเป็นจริง R เราก็มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหมครับ เราก็มาเชื่อมโดยตัวเชื่อมและใช่ไหมครับ จริงและเท็จได้เท็จ เพราะฉะนั้นคำให้การของนายกนี่เป็นอะไรครับ เป็นเท็จนะครับ ต่อไปเรามาแทนค่าครับ แทนค่าความจริงของคำให้การของนายขอนะครับ เริ่มจาก P มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นนิเสธ P ก็จะเป็นเท็จใช่ไหมครับ แล้วก็ R เป็นเท็จ นิเสธ R ก็จะเป็นจริงใช่ไหมครับ เราก็นำค่าความจริงมาเชื่อมกันโดยใช้ตัวเชื่อมถ้าแล้ว ถ้าเท็จแล้วจริงได้อะไรครับ ได้จริง คำให้การของนายขอก็จะมีค่าความจริงเป็นจริง ต่อไปครับคำให้การของนายคอบ้างครับ เนื่องจาก R มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จทำในวงเล็บก่อนนะครับ เนื่องจาก P เป็นจริง นิเสธ P จึงเป็นเท็จ Q เป็นเท็จ นิเสธ Q จึงเป็นจริง เรามาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะครับ เท็จหรือจริงได้จริง ในลำดับถัดไปนะครับ เราก็นำมาเชื่อมด้วยอะไรครับ ตัวเชื่อมและนะครับ เท็จและจริงได้อะไรครับ ได้เท็จ เพราะฉะนั้นคำให้การของนายคอก็จะมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ เขาถามว่าค่าความจริงที่ได้ในข้อสองเนี่ยสอดคล้องกับที่เราสมมติไว้ว่านายกเป็นคนเดียวที่พูดจริงหรือไม่ครับ สอดคล้องไหมครับ อันนี้นายกพูดเท็จใช่ไหมครับ นายขอจริง นายคอเท็จ เพราะฉะนั้นคำให้การที่ได้จากข้อที่สองเนี่ยสอดคล้องไหมครับ ไม่สอดคล้องนั่นเอง ตามทันนะครับนักเรียนไม่ยากนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ เราก็จะทำเหมือนในขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เราจะสมมุติให้นายขอเป็นคนเดียวที่พูดจริงนะครับ แล้วครูฟิลอยากให้นักเรียนตอบคำถามทั้งสามข้อเหมือนเดิมนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วมาดูเฉลยจากครูฟิลกันดีกว่านะครับ เริ่มจากหาค่าความจริงของประพจน์ P Q และ R เมื่อเราสมมุติว่านายขอเป็นคนเดียวที่พูดจริงใช่ไหมครับ P ซึ่งแทนข้อความนายกเป็นผู้บริสุทธิ์ จึงมีค่าความจริงเป็นอะไรครับนักเรียน เป็นเท็จถูกต้องไหมครับ และ Q ซึ่งแทนข้อความนายขอเป็นผู้บริสุทธิ์ รอบนี้เราให้นายขอเป็นคนเดียวที่พูดจริง คนพูดจริงเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ ดังนั้น Q จึงมีค่าความจริงเป็นจริง และ R ซึ่งแทนข้อความนายคอเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ก็จะได้ค่าความจริงของประพจน์ R มีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ ต่อไปข้อที่สองนะครับ เราจะมาหาค่าความจริงของคำให้การของทั้งสามคนนะครับ เริ่มจากคำให้การของนายกเนี่ยครับ เราจะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ นิเสธ Q และ R ส่วนคำให้การของนายขอ เราจะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ ถ้านิเสธ P แล้วนิเสธ R และคำให้การของนายคอ เราจะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ R และนิเสธ P หรือนิเสธ Q ถูกต้องไหมครับ เรามาพิจารณาค่าความจริงของคำให้การของนายกกันก่อนนะครับ เริ่มจาก Q มีค่าความจริงเป็นจริง และก็ R มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ นิเสธ Q จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและเท็จได้อะไรครับ ได้เท็จ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นคำให้การของนายก จึงเป็นเท็จนะครับ ต่อไปนายขอครับ เนื่องจาก P มีค่าความจริงเป็นเท็จ และ R มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมครับ นิเสธของ P จึงมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นจริง แล้วก็นิเสธของ R มีค่าความจริงเป็นจริง ตัวเชื่อมถ้าแล้วใช่ไหมครับ ถ้าจริงแล้วจริงได้จริง คำให้การของนายขอจึงมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นจริง ต่อไปมาดูคำให้การของนายคอกันบ้างนะครับ เนื่องจาก R มีค่าความจริงเป็นเท็จ P มีค่าความจริงเป็นเท็จ Q มีค่าความจริงเป็นจริง ทำในวงเล็บก่อนนะครับ P เป็นเท็จ นิเสธ P เป็นจริง Q เป็นจริง นิเสธ Q เป็นเท็จ ถูกต้องไหมครับ แล้วมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะครับ จริงหรือเท็จได้จริง ต่อไปมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนะครับ เท็จและจริงได้เลยครับ เท็จ เพราะฉะนั้นคำให้การของนายคอจึงมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จครับ เป็นเท็จ ทีนี้เราสมมติให้นายขอเป็นคนเดียวที่พูดจริงถูกไหมครับ ค่าความจริงที่ได้ในข้อสองเนี่ยสอดคล้องกับที่ว่านายขอเป็นคนเดียวที่พูดจริงหรือไม่ครับ สอดคล้องกันถูกต้องไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะครับ เราก็จะสมมุติว่านายคอเป็นคนเดียวที่พูดจริงนะครับ แล้วเราก็จะมาตอบคำถามทั้งสามข้อเหมือนเดิมนะครับ ก็เช่นเคยครับ นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ หลังจากนั้นมาดูครูฟิลเฉลยนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ เริ่มจากเราสมมติให้นายคอเป็นคนเดียวที่พูดจริงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ P แทนข้อความนายกเป็นผู้บริสุทธิ์ รอบนี้นายกไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น P จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ Q ที่แทนข้อความนายขอเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่รอบนี้เราให้นายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ เป็นคนเดียวที่พูดจริงเนาะ เพราะฉะนั้นค่าความจริงของประพจน์ Q จึงเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ก็เป็นเท็จถูกต้องไหมครับนักเรียน และ R ซึ่งแทนข้อความนายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ รอบนี้เราให้นายคอเป็นคนเดียวที่พูดความจริงใช่ไหมครับ ดังนั้น R มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ มีค่าความจริงเป็นจริง เพราะว่านายคอเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสมมุติไว้นะครับ ต่อไปในข้อสองเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือหาค่าความจริงจากคำให้การของทั้งนายก นายขและนายคนะครับ ซึ่งคำให้การของนายกเนี่ยเราก็จะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ Q และ R คำให้การของนายข เราก็จะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ ถ้านิเสธ P แล้วนิเสธ R และคำให้การของนายค เราก็จะแทนด้วยประพจน์อะไรครับ R และนิเสธ P หรือนิเสธ Q ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูค่าความจริงของนายกกันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มจาก Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วก็ R มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมครับ นิเสธ Q จึงมีค่าความจริงเป็นจริง จริงและจริงได้อะไรครับ จริง ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นคำให้การของนายกจึงมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จครับ เป็นจริง ถูกต้องไหมครับ ต่อไปคำให้การของนายขอบ้าง เนื่องจาก P มีค่าความจริงเป็นเท็จ R มีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธ P จึงมีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธ R จึงมีค่าความจริงเป็นเท็จ เชื่อมโดยตัวเชื่อมถ้าแล้วใช่ไหมครับ ถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นคำให้การของนายขอจึงมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ ต่อไปคำให้การของนายคอบ้าง R มีค่าความจริงเป็นจริง P มีค่าความจริงเป็นเท็จ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ ถูกต้องไหมครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนิเสธ P จึงมีค่าความจริงเป็นจริง นิเสธ Q ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริง เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะครับ จริงหรือจริงได้จริง ต่อไปเรามาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรครับนักเรียน เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ ใช่ไหมครับ จริงและจริงได้จริง เพราะฉะนั้นคำให้การของนายคอจึงมีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นจริง ทีนี้เขาถามว่าอะไรครับ ข้อสาม ค่าความจริงที่ได้ในข้อสองเนี่ยสอดคล้องกับที่สมมุติว่านายคอเป็นคนเดียวที่พูดจริงหรือไม่ แต่ทีนี้คำให้การของนายกจริงใช่ไหมนายคอก็จริง เพราะฉะนั้นนายคอจึงไม่ใช่คนเดียวที่พูดความจริงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องครับนักเรียน ไม่สอดคล้องนั่นเองนะครับ จากการสอบสวนทั้งสามคนนะครับ เราก็สามารถนำมาสรุปเป็นตารางได้ดังนี้นะครับ ก็คือนายกเป็นคนเดียวที่พูดความจริงนั่นก็คือมาจากขั้นตอนที่สองที่เราทำใช่ไหมครับ แล้วก็นายขเป็นคนเดียวที่พูดความจริง ก็มาจากขั้นตอนที่สามที่เราทำใช่ไหมครับ และนายคเป็นคนเดียวที่พูดความจริง ก็มาจากขั้นตอนที่สี่ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมครับนักเรียน จากขั้นตอนที่สอง สาม และสี่ที่นักเรียนทำเนี่ย นักเรียนคิดว่าขั้นตอนใดที่ค่าความจริงที่ได้จากคำให้การของนายก นายขอ และนายคอ สอดคล้องกับที่สมมุติไว้บ้างครับ ลองมาดูกันดีกว่า ในขั้นตอนที่สองเนี่ยเราสมมุติว่านายกเป็นคนเดียวที่พูดจริง แต่นี้มันไม่สอดคล้องใช่ไหมครับ เพราะว่าคำให้การของนายก เป็นเท็จถูกไหมครับ แล้วในขั้นตอนที่สามเนี่ย เราสมมุติให้นายขอเป็นคนเดียวที่พูดจริง ก็ถูกใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นไงครับ นายก กับนายคอพูดเท็จ และในขั้นตอนที่สี่เราสมมุติว่านายคอเป็นคนเดียวที่พูดจริงใช่ไหมครับ แต่จากขั้นตอนที่สี่เนี่ยเราจะได้ว่านายก ก็พูดจริงเหมือนกัน มันก็เลยไม่สอดคล้องถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนตอบครูฟิลได้หรือยังครับว่าใครเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ครูฟิลเชื่อว่านักเรียนต้องสรุปได้เหมือนครูฟิลแน่เลย และคำตอบของเรานั่นก็คือ อะไรครับนักเรียน นายขอเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ นายขอพูดความจริง ส่วนนายกและนายคอก็คือฆาตกรนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเราเนี่ยได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับการเชื่อมประพจน์ในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนฝึก ปัญหาแบบนี้บ่อยๆนะครับ นักเรียนจะพบว่าตรรกศาสตร์เป็นเรื่องที่สนุกมากและก็ใกล้ตัวมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูฟิลต้องลาไปก่อนแล้วครับ มีภารกิจมากมายให้ครูฟิลตามสืบต่ออีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ